ตื่นแล้ว ลูกสาวหลาแม่บ้าน สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ มาอีกแล้ว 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 พายุหิมะค่ะ มาอีกแล้ว มาแบบเยอะเลยค่ะงวดนี้ ในเดือนกุมภานี่มาเยอะเลยค่ะ ดูค่ะ โอ้ยคักหลาย คักบอค่ะ คักบอดูดูค่ะ พายุหิมะเข้าเมื่อคืนเนี่ย ตื่นเช้ามาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ โรงเรียนก็หยุดค่ะวันนี้ อืม ถล่มทลายเลย เขากวาดหิมะแล้วค่ะ พายุหิมะสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เลยค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ยังตกอยู่ค่ะ น้องณลินก็หยุดเรียนค่ะ วันนี้ได้เล่นสไลด์หิมะอีกแล้ว น้องณลินได้เล่นสไลด์หิมะอีกแล้ว น้องหมาก็สนุกสนานค่ะ น้องหมาชอบหิมะมากเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ น้องหมาชอบหิมะมากค่ะ น้องหมากุกกี้ น้องหมากุกกี้ออกมาเข้าห้องน้ำค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ย นั่นน่ะนั่นน่ะ โอ้ ลมลมลมพายุหิมะหนาว ว่าไงลูกว่าไงลูกว่าไงคะ ว่าไงลูก สนุกไหมครับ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 อ่าฮะ นั่นนะนี่คืออากาศหนาวเย็นมากค่ะหิมะจะเป็น จะโบเหนียวนะคะจะเป็นปุยนุ่นประมาณเนี้ยค่ะเนี่ยประมาณเนี้ย ค่ะไกล ดูค่ะเพื่อนๆค่ะ น้องมาค่ะสนุกสนานกับหิมะอีนุ่นค่ะ นุ่น น้องมากำลังเล่นเพลินแต่ว่าหิมะกำลัง ก็นำลงอยู่เรื่อยๆค่ะ นั่นน่ะ น้องมาก็คือน้องนารินนะคะชอบเล่นหิมะคือกันค่ะ โอ้ยคักหลาย Come on Cookie, let's go. Snack, come on snack, have breakfast, come on. Let's go, go. Have some breakfast, come on. Come on, go. นะบ่อยากเข้าบ้านค่ะ วิ่งนี้แม่บ่อยากเข้าบ้าน นั่นน่ะ Come on Cookie. Cookie, come on. Come on girl, come on, come on. Good girl. เฮ้ยเดี๋ยวแม่พาออกไปเล่นอีกลูกรอน้องนารินตื่นก่อน นั่นน่ะ คักหลาย คักอีหลีคักอีหลอ ดูสภาพแม่สินี่แม่เต็มไปด้วยหิมะแล้วนี่ เปียกหมดแล้วนี่ ดีใจได้ยินเสียงนารินลง มาจากบ้านนะนารินตื่นพอดีขึ้นนะ See outdoor my dear love. Oh, Cookie try to show up. Look at that. ชวนพี่ดูหิมะ ดูชวนพี่ดูหิมะ โอ้ยคักหลาย What do you think, honey?
ฝ่าวบอกพี่สาวว่าหิมะมาหิมะมาว่าซั่น คักหลายน้องหมาก็ได้ เนี่ย มองไปทางไหนก็ขาวโพลนนะคะหน้าต่าง หนาวหนาวแบบนี้ก็มามาค่ะ กาแฟค่ะ แม่นหยังดอกค่ะทุกเช้าก็กาแฟเหรอค่ะ ทุกทุกเช้าเนาะ อาหารก็บ่อยากกินห่วงเล่น ห่วงเล่นห่วงเล่นหิมะ ค่ะ อาหารก็บ่ค่อยอยากกิน ห่วงเล่นหิมะค่ะน้องหมาคุกกี้ก็ได้ ห่วงเล่นหิมะ กาแฟของแม่บ้าน กับลมหนาว กับลมหนาวนอกบ้านประมาณนี้เลยค่ะกำลังโปรยปลายเลยทีเดียวค่ะ กำลังโปรยปลายมาเรื่อยๆกาแฟแม่บ้านได้แล้ว จอบอยู่นี่แหละเนี่ยจอบ ตะกี้พาไปเข้าห้องน้ำมาวิ่งเล่นสนุกสนานเลยทีเดียว นั่นนะจอบ อืมเนาะแม่บ้าน ก็จิบกาแฟก่อนค่ะ เอากล้วยกาแฟไปทิ้ง ทิ้งแล้ววันนี้ขอใส่ครีม อยากใส่ครีมอยากใส่ครีมอยากใส่ครีม อ่า ขอใส่ครีมนะวันนี้บอกกินกาแฟดำเพราะว่าจะออกไปวิ่งเล่นบนหิมะ กะเอา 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 อืมกะเอา ได้ค่ะเพื่อนๆจ้า นั่นนะน้องมาก็อยู่บ่เป็นสุขค่ะอยากออกไปเล่นนอกบ้านค่ะ ตื่นแล้ว ลูกสาวหลาแม่บ้านสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะ แม่บ้านก็จะจิบกาแฟเดี๋ยวจะพาน้องณลินออกไปวิ่งเล่นหอมไหมลูกหอมไหมหอมไหมหอมไหม หอมไหมหอมโอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแม่บ้านนั่งจิบกาแฟไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะพาน้องณลินและน้องหมาออกไปวิ่งเล่นด้วยนะน้องหมาก็อยากมีส่วนร่วมกันนะไม่ส่งจูบก่อนลูกส่งจูบ บ๊ายบายเดี๋ยวจะพาน้องณลินออกไปเล่นสไลด์หิมะวี วี วีโอ้ยน้องหมาก็กี่ก็ได้น้องหมาก็กี่ก็ได้เนี่ยยังมีส่วนร่วมได้นี่ยังมีส่วนร่วมได้นี่สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะบ๊ายบายบายลูกบ๊ายบายก่อนนะลินกุ้งน้องหมาก็ได้โอ้น้องหมาก็ได้อยากบ๊ายบายน้ำพอม คุกกี้ say bye over there คุกกี้เอ้ย bye โอ้ย โอเคคุกกี้ don't do that คุกกี้ come on let's go let's go come on bye นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะแม่บ้านขอจิบกาแฟก่อนค่ะ น้องหมาคุกกี้ก็เลย โอ้ยคักหลาย ดู